ต่อหนึ่ง ไอ อาร์ อาร์ สูงมาก ไอ อาร์ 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 โอ อี ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโหมันมันสุดๆนะครับกำไรมันดีมาก Gross Profit ห้าสิบ ห้าสิบห้า Net Profit สามสิบ โอ้โห มันให้ตัวเลขแบบสมัยก่อนกลตไม่ว่าอะไรนะครับ ให้ Net Margin สามสิบ คือคุณเอาไปใส่เลยว่าอ่ามันขายไฟปีละเก้าสิบล้านหน่วยอ่ามันจะเป็นเงินเท่าไหร่เท่าไหร่มันจะออกมาเลยอะว่าโอเคเขาได้กำไรเท่าไหร่ อันนี้เขาก็ถ่ายไซต์กันว่าเขาไปทำอะไรเราก็ไม่เคยไปเพราะเราไม่ไม่ไม่กล้าเข้าไปนะครับ แต่ว่าเราฟังดูโอเคมันก็น่าสนใจ อันนี้เขาก็แสดงการจ่ายไฟให้ดูว่าเนี้ยตัวเนี้ยตอนนั้นมันกำลังฮิตพวกพลังงานทดแทนพอดีโซล่าอะไรอะ ไอเฟกซ์ อะไรพวกเนี้ยนะครับ เราซื้อไม่ทัน แต่พวกนั้นนะผมก็งงๆนิดหน่อยเพราะ net margin มันประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ net margin สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอส พี ซี จี เนี่ยขายไฟหน่วยละสิบเอ็ดบาทกว่า มี adder อยู่แปดบาท สิบเอ็ด บาทกว่ามี adder แปด บาทกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้า adder หมดมันไม่ขาดทุนหรอวะ หมายถึงเวลาคำถามเราคิดว่าโหถ้า adder หมดคือจาก สิบเอ็ด บาทแม่งเหลือ สี่ บาท มันน่าจะเหนื่อยมากๆในความคิดผม แต่อันเนี้ย adder มัน สามสิบ ตังค์ยังได้กำไร net margin สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้า adder หายไป สามสิบ ตังค์ก็แทบไม่กระทบอะไร เพราะตอนนั้นเนี่ย ไอ้หนี้หนี้เงินกู้มันจะหมดพอดีถูกไหมฮะ เวลามัน pay back ไปเรื่อยหนี้มันหมดไอ้สามสิบตังค์นี้ผมว่าชิวๆอ่ะสบายๆเขาก็ดูการ test run ของเขาว่า เขา run ได้แบบค่อนข้างเสถียรมาก ตอนนั้นเขาเคลมว่าเป็นโรงไฟฟ้าที่ run ได้ดีที่สุดในประเทศไทย ของคนอื่นเมื่อก่อนมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ ยึกยักยึกยักยึกยักแต่เขาอะแบบ เอาไม้ผสมกับเศษนู่นเศษนี่เพื่อให้ความร้อนมันสม่ำเสมอประมาณนี้นะ ถ้าความร้อนยิ่งสม่ำเสมอไอเนี้ยมันจะยึกยักน้อย แล้วจะได้ไฟเยอะ แต่ถ้าความร้อนไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันจะยาก เพราะนั้นเขาต้องคุมความชื้นคุมอะไรเขาก็เล่าอะไรไปผมก็ฟัง ครับ เฟสแรก สี่สิบ เมกะวัตต์นะครับ สี่ โครงการ โครงการละ เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์ ผมคำนวณออกมาเนี่ย ตอนที่เป็น adder เนี่ยมันได้กำไรประมาณเมกะวัตต์ละ แปด ล้านบาท แต่ตอนหลังมันเปลี่ยนเป็น feed-in tariff ห้าจุดศูนย์หก ตอนนั้นก็จะได้กำไรเป็นเมกะวัตต์ละประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ล้านนะครับ เฟสที่สอง ร้อย เมกะวัตต์ เน้น สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตัวนี้ได้ adder พิเศษด้วย จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่จำได้เหมือน สอง บาทกว่า หรือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าเยอะมากจะเยอะกว่าข้างบนเยอะเน็ตมาผมจำอย่างนี้ดีกว่า ถ้าตัวเนี้ยจาก net margin ยี่ห้าสามสิบจะกลายเป็น ห้าสิบ ตอนนั้นผมจำแบบนี้นะ ผมก็จำไม่ได้ว่ามันได้เท่าไหร่ แต่จำได้ว่าเราคำนวณแบบนั้น พลังพลังน้ำที่ลาวสามโครงการนะครับ เขาบอกเซ็น เอ็ม โอ ยู แล้วทั้งหมด ผ่านมาสี่ปีแล้วนะฮะ คิดว่ายังเซ็น เอ็ม โอ ยู อยู่นะ แต่ยังไม่ได้ทำอ่ะไปต่อฮะ อ่านี่เขาก็project plan ในอดีต project plan ในอนาคตเห็นไหมฮะ ตอนนั้นในปีนั้นเขาก็พูดถึงว่าจะเข้าไปที่ลาวมี hydro power plant นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ ไปต่อเลยฮะ อ่า Tpoly performance เขาบอกเนี่ย เดี๋ยวกำไรมันจะกลับไปเท่านี้เลยนะ คุณอ่ะมองตรงนี้คุณอย่าไปดูมัน คุณกลับไปดูตรงนั้นเลย เดี๋ยวเราจะกลับไปแบบปี ศูนย์หก เพราะเราจะทำกำไรที่ได้มาก คิว สาม เนี้ย รับรองกับคุณเลยว่ามันจะขาดทุนเป็นครั้งสุดท้าย อันนี้ off record นะครับ เดี๋ยวเขาฟ้องผมได้นะฮะไปต่อครับ ทุกคนฟังแล้วก็มีกำลังใจที่ดีนะครับ คิว สี่ ออกมาแม่งขาดทุนมากที่สุดในชีวิตของมันนะ สี่ร้อยสิบห้า ล้าน เขาบอกต้อง impairment ต้องอะไรอ่ะผมไม่รู้มันเป็นความตื่นพี่คนที่ไปกับผมโกรธมาก โมโหมาก ขายหุ้นทั้งหมด เขาติดผู้ถืออันดับสองเลยนะ ขาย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 ผมก็ไม่รู้อะก็กลับมาเราก็แชร์กันว่าโอ้ ต่อไปเขาพูดอะไรเราต้องหันหาหันหาหันหาแล้วล่ะพี่มันมันเชื่อยากกว่ามันหลายทีแล้วว่ามันก็ยังขาดทุนอยู่อีก อ่าไปเลยครับ ราคาหุ้นแม่งดิ่งอย่างนี้เลยครับ จากเทรดกันอยู่แบบ อ่า ตอนแรกมันก็ซื้อกันอยู่สองบาทแปดสิบก็ไหลมาถึงสองบาทสองบาทยี่สิบ พอเจอฟางเส้นสุดท้ายขาดทุนสูงสุดเป็นประวัติการณ์มันจ้ำลงมาแบบบาท บาทหกสิบบาทเจ็ดสิบพอพี่เขาขายหมดผมก็ซื้อ ไม่ไม่คือคือคือผมผมเขาผมก็บอกเขาด้วยนะตอนผมซื้อเสร็จผมก็บอกผมซื้อนะเพราะผมคิดว่ามันจะ ไอ พี โอ อยู่แล้วอีกสี่เดือนอะ ตอน ไอ พี โอ มันต้องขึ้นดิมันไม่น่าจะผิดแหละเออสุดท้ายตัวนี้ผมขายไปประมาณ ห้าบาทยี่สิบแต่มันไปเจ็ดบาทนะเจ็ดแปดบาท อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะไปต่อ อ่ะอันนี้ก็ว่าไปว่าเขาบอกว่าขาดทุนใน คิว สอง เนี่ยเขาบอกว่าเกิดจากค่าแรงสามร้อย คิว สาม มันก็บอกค่าแรงสามร้อย คิว สี่ มันก็สามร้อยผมว่าคนอื่นไปสี่ร้อยแล้วนะ มันยังอ้างเรื่องแบบขาดทุนสามร้อย สามร้อยอยู่ต่อเราก็เอาเว้ยแต่ให้มันจะ ไอ พี โอ นะอ่านู่นนี่นั่นอ่ะไปต่อ เขาก็บอกว่าอันนี้คือ Big Bath อันนี้คือการล้างทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากงบการเงินต่อไปจะมีแต่ขาวสะอาดมีแต่ทิศทางที่ดีขึ้นอ่าไม่รู้แต่ว่ามันหมดคือจริงๆมันไม่ได้เชื่อนะผมขาดทุนด้วยนะ เดี๋ยวผมเล่าก่อนสองบาทแปดสิบนี่ซื้อไปก่อนแล้วนะลงมาบาทหกสิบนี่ขาดทุนเละเทะแล้วนะแต่ตรงบาทหกสิบบาทกั้นใจซื้อเข้าไปอีกเพราะว่า มันรู้สึกมันสะท้อนความสิ้นหวังไปหมดแล้วอะต่อไปมันอาจจะมีเรื่องดีๆแล้วไงแค่เราทนรอมันไม่ได้ถ้าสองบาทแปดสิบเราคัดที่บาทหกสิบคือเราคือมันเหมือนมองแล้วมันประเมินดูว่ามันยังพอมีโอกาสที่จะกลับมาเออผมก็เอ๊ะมันน่าจะได้แหละเออ ก็ ที พี อ่ะเมื่อก่อนนี้ตอนก่อนเข้ามันไม่ได้ชื่อ ที พี ซี เอช นะครับที่เขาแจ้งผมเนี่ยมันชื่อ T ที พี ซี พี ตอนนั้นตอนนั้นเขาบอกว่ามันจะเป็น ที พี ซี Power Holding แต่ตอนหลังทำไมเปลี่ยนเป็น ที พี ซี ให้ผมจำไม่ได้แล้วกันแต่ว่าเออประเมินคร่าวๆแล้วเนี่ย โอ้โห ไอ พี โอ อ่ะมันต้องประมาณสัก พันสามร้อย ถึง สองพันสองร้อย แต่จริงมัน ไอ พี โอ สามพัน กว่าล้านนะครับแล้วหุ้นแม่ราคาที่ผมซื้อมันแปดร้อยกว่าล้านผมรู้สึกเฮ้ยอย่างเงี้ยมันมันมันไม่เก็งกำไรก็ไม่แพ้ไอ้บาทหกสิบมันไม่ควรแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จบครับ มีเวลาไหม ผมจริงๆมันมีอีกเยอะนะครับ เตรียมมาเยอะเหมือนกันแต่ว่าอยากให้เป็นถามตอบมากถามตอบมากกว่าว่าเฮ้ยดูกันมาเยอะมันก็ต้องมีคำถามเยอะเนาะ ว่าอะไรมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยถามได้นะครับเชิญครับ อะไรนะครับ ตอนตอนนี้ตอนนี้มันยังไม่ไม่จบเอาอย่างแต่แต่เวลาผมหาหุ้นนะผมไม่ได้ ผมไม่ได้ผมไม่ได้ใช้วิธีอะไรที่มันซับซ้อนไงส่วนใหญ่ผมถามนักวิเคราะห์ ผมก็ดูบทวิเคราะห์เขาบอกตัวนี้ผมก็มาตามดูหรือบางทีก็ดูจากชีวิตใกล้ตัวอย่างเช่น ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้จริงๆผมซื้อบ้านให้คุณพ่อไม่ได้ไกลจากบ้านผมผมจะแวะไปหาเขาทุกเสาร์อาทิตย์อะ พ่อผมเป็นคนที่แปลกเขาดู Workpoint มาตลอดชีวิต ทั้งชีวิตเขาเลยอะถ้าคุณไปอยู่ที่ไหนเขาจะดูหม่ำเท่งโหน่งตลอดชีวิตเลย ถ้าคุณสังเกตนิดเดียวคุณจะรู้ว่าเขาดูแต่หม่ำเท่งโหน่ง วันนั้นผมเข้าไปเขาเปิดช่องโมโน ผมเฮ้ย ตอนนี้ยังไม่คิดอะไร ดูโมโนวะสงสัยแม่งมีหนังที่ปาชอบช่างมันเราก็ซื้อข้าวอะไรปาซื้อหนมอะไรพาไปเขากลับไปอาทิตย์หน้าไปอีกแกดูโมโนอีก ผมไปสามทีแกดูโมโนสามทีผมอ้าวป้าไม่ดูเวิร์กพอยต์แล้วเหรอ เบื่อว่ะไอช่องเนี้ยดีหนังเยอะ เราก็เอ้ยมันดีจริงมาวะก็ไปดูเรตติ้งมันก็ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ก็ยังไม่ได้สนใจนะ อยู่ๆ ตอนตลาดปรับฐานเสร็จหุ้นมันวิ่งขึ้นไปเกือบสี่บาท ไม่ได้ซื้อสักหุ้นเลย ไม่ได้ซื้อสักหุ้นเลยนะเสียดายมากแบบโห พ่อเราก็ดูอยู่ตามตานึกออกไหมเราไปแบงค์เราก็เห็นคนดูช่องนี้ เราไปล้าง car care ตรงพรีเมียมอ่ะตรงรัชดาผมจะเอารถไปทำที่พรีเมียมรัชดาบ่อยๆมันก็เปิดช่องนี้คือผมไปตรงไหนตอนนั้นผมก็รู้สึกเห็นคนดูช่องนี้เยอะผมโหเสียดายว่ะสองบาททำไมเราไม่ซื้อวะแม่งไปตั้งสี่บาทได้ตั้งเด้งหนึ่งโหเสียดายว่ะสามบาทเก้าสิบกว่าๆก็คิด ว่าเรตติ้งมันจะเป็นยังไงตอนมันอยู่ ศูนย์จุดหกเจ็ด ก็เกิดเหตุการณ์ที่ที่วันที่สิบสามตุลาใช่ไหมครับหุ้นตัวนี้แม่งลงมา สองจุดสอง ใหม่ คือเล็งไว้แล้วนะแต่ไม่คือแล้วล่ะสี่บาทไม่เอาละแม่งแพงแล้วลงมา สองจุดสอง ใหม่ เรตติ้งแม่งดีขึ้นอีกเรตติ้งจากตอนแรก ศูนย์จุดหกเจ็ด แม่งขึ้นมา ศูนย์จุดเก้า เริ่มเห็นไหมครับว่ามันมีทรายบางอย่างว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่ดีกว่าตอนแรกที่เห็นอีกนะแต่ราคาหุ้นมันลงมาด้วยเหตุการณ์ชั่วคราวเราทุกคนต้องรู้ว่านี่มันคือชั่วคราว ผมว่าเอาไงดีวะก็รอรอดูโอ้มันขายรุนแรงมากเลยนะ สองจุดแปด สามวัน สองจุดห้า สามวัน สองจุดสอง คือแบบเอาถึงตายอ่ะ แต่ผมไม่ค่อยเมื่อก่อนนี้โง่เมื่อก่อนก็ชอบรับ สองจุดแปด รับ สองจุดห้า รับ สองจุดสี่ แล้วก็เลียแผลอยู่คนเดียว ตอนนี้ไม่ละตอนนี้มึงขายให้เสร็จก่อน มึงเอาให้เต็มที่มึงขายมึงมีของเท่าไหร่มึงขายมาให้หมดพอ สองจุดสอง หมด วันถัดมา สองจุดสองสี่ สองจุดสองหก สองจุดสองสี่ สองจุดสองหก ผมเริ่มเก็บ เก็บไล่ไปเรื่อยๆเก็บไล่ไป สองจุดห้า สองจุดหก คือคือคือผมอยากเก็บตอนที่มันไม่มีวอลลุ่มแล้วอ่ะหมายถึงว่าถ้าเราเป็น วี ไอ เราอยากได้หุ้นถูกอ่ะตอนเขาขายอยู่แล้วเขาใหญ่กว่าเราเยอะอ่ะเราไม่มีความจำเป็นต้องไปขวางเขาเลยนะครับ เราอย่าไปคิดว่าเรามีอำนาจอะไรกับตลาดนะเราเล็กมากจนแบบว่าแม่งทำอะไรตลาดไม่ได้อ่ะตลาดมันใหญ่มากเราไปตามมันดีกว่ามันอยากขายมันขายให้เสร็จ พอเสร็จปุ๊บผมค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บพอเก็บครบเราลองเชียร์คนดู เราลองเชียร์คนดู ไอเชียร์คนนี่มันเป็นอย่างนี้นะไม่ได้แปลว่าอยากให้เขาซื้อนะเพราะว่าอะไรสมมุติว่าอ่ะคนที่พอร์ตเล็กๆเงี้ย เขาซื้อไปให้หมดอ่ะหุ้นมันก็ไม่ขึ้นหรอก อ่ะผมพูดจริงๆถ้าเราคิดผิดหุ้นมันไม่ขึ้นหรอกสมมติพอร์ตเขาแบบสิบล้านอย่างเงี้ยมันไม่มีทางทำให้มันขึ้นได้เลยแต่ผมอยากรู้มุมมองเขาว่าผมเชียร์เสร็จแล้วเขาคิดยังไงผมเชียร์เสร็จทุกคนบอกว่า อาจารย์มีเดียไม่ไหวอาจารย์ ไม่ไหวจริงๆบางคนเรียกเซียนเรียกอะไรผมฟังแล้วอันนี้อันนี้ขอขอไว้นิดนึงนะครับ เจอกันที่ไหนเนี่ยไม่ต้องเรียกผมเซียนมี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นคำสรรพนามที่ผมไม่คุ้นเคย เรียกผมมี่พี่มี่น้องมี่ไอ้มี่ไอ้เชี่ยมี่คือได้หมดอ่ะคืออยากเรียกอะไรขอให้รู้ว่าเรียกผมอ่ะพอละแต่อย่าเรียกแบบประมาณที่คนเดินห้างแล้วตกใจอ่ะนึกออกไหม <laughs> มันมาจากสำนักไหนวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะฮะเรียกกันธรรมดาเรียกพี่มี่อย่างเงี้ยบอกโอ้เซียนมี่ครับไปไหนมาครับ คุณคิดถึงจิตใจของคนรอบข้างที่เขามองไอ้นี้เป็นอะไรวะ เออมันมันเป็นอะไรมันเป็นร่างทรงหรือมันเป็นอะไรของมัน <laughs> มันทำอาชีพอะไรกันแน่นะฮะอ่าอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ซื้อเสร็จผมก็ถามเล่าลองเล่าเล่าดูไม่ไม่ค่อยมีใครเอาผมคิดเฮ้เราคิดผิดไม่ผิดนี่เรตติ้งมันขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเรตติ้งมันจะแซง Workpoint ด้วย เพราะว่าอะไรเพราะว่าอันนี้เดาเองนะตอนนั้นนะ Workpoint เนี่ยเป็นคนไทย หลังจากเหตุการณ์นั้นแล้วเนี่ยสามเดือนหกเดือนก็ยังไม่กล้าทำตลกมากอ่ะ เพราะเขาเป็นคนไทย แต่ถ้าเป็นหนังอ่ะเขาบอกมันถ่ายทำมานานแล้วผมไม่รู้ผมก็ถ่ายหนังไปเรื่อยเรตติ้งมันควรจะเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ผมก็คิดเอ้ยมันน่าจะมันน่าจะมี sentiment ที่ดีมันน่าจะแซง Workpoint ไปเที่ยวคุนหมิงเที่ยวคุนหมิงก็ลองดูนะฮะมันมีโต๊ะจีนสองโต๊ะเวลาไปเที่ยวคุนหมิงก็จะมีโต๊ะจีนสลับไปนั่งทั้งสองโต๊ะ เราไปเผยแพร่ข้อมูลให้ครบทั้งสองโต๊ะ เชียร์ให้อยู่สองตัวไม่มีใครสนใจสักตัวตัวแรกคือศรีตรังสิบเอ็ดบาทโอ้ยยางพาราอาจารย์บ้าแล้วยางพารามันจบแล้วมันหมดยุคหมดสมัยเฟ้อเฟ้อเลยอ่ะเราก็จดไว้เออเขาบอกอย่างนี้เว้ย โมโนแล้วกันน้องโมโนโมโนโอ้โหสื่ออาจารย์สื่อมันจบแล้วทีวีดิจิตอลทำไมกูหามาสองตัวอย่างกูว่ากูคิดมาดีมากเลยนะ ทำไมมันจบหมดเลยวะจบทั้งสองตัวแล้วก็เอ้ยหรือเราคิดผิดเอ้ยมันไม่ผิดหรอกยางพารามันก็กำลังจะขึ้นนะคือทุกอย่างมันชี้อย่างนั้นมันเอ้ยไม่หรอกผมว่าทุกคนต้องโดนอคติครอบงำอ่ะสิ่งนี้มันเกิดขึ้นนานไปจนทุกคนคิดว่ามันดำรงต่อแหละมันเป็น confirmation bias ของทุกคนอ่ะอ่านข่าวยางพาราแย่มานานจนมันไม่คิดว่ายางพาราจะดีคิดว่าสื่อมันแย่มานานจนไม่คิดว่ามันจะมีวันดีเฮ้ยผมว่าไอเนี้ยมันเป็น bias ของเขาแต่ไม่ใช่ของเราเราก็เฝ้ารอวันเวลาก็เชียร์เป็นระยะไอเชียร์รอบหลังนี้อยากให้ได้ตังค์นะ เพราะว่าซื้อกันทั้งหมดมันก็ไม่ขึ้นหรอก มันต้องเป็นของจริงที่กำไรจะมาหรือเรื่องราวมันจะมามันถึงจะขึ้นได้ยิ่งอย่างอย่างบางทีก็บอก มีคนบอกผมไปเชียร์หุ้นน้องคนหนึ่ง หนักมาก หนักมากเลยตอนนั้น ไอ วี แอล ยี่สิบสี่บาท ผมว่ามึงซื้อเลยยี่สิบสี่บาทไม่แพ้หรอก เพื่อนเขาบอกว่าพี่มี่แม่งไปเชียร์ให้มึงไปรับของ มันพอร์ตล้านกว่าบาทคือมันเคาะไปเสร็จ ไอ วี แอล ไม่มีทางขึ้นจากยี่สิบสี่ไปไหนได้เลยอะนึกออกไหม <laughs> คือคือไม่มีวันจะเปลี่ยนแปลงราคา ไอ วี แอล อะไรได้เลยแม้แต่แม้แต่ช่องเดียวด้วยผมพูดอย่างนี้ผมเชียร์ผมเห็นมันมันอยากโตผมก็ซื้อเสร็จผมบอกเฮ้ยมันดีเดี๋ยวไปขายสามสิบกว่าบาทด้วยกันผมก็เชียร์มันอย่างเงี้ย นึกนึกภาพออกไหมครับคือแต่มันมันเวลาเชียร์เสร็จมันจะมองเป็นแง่ร้ายก็ได้นะ มองเป็นแง่ตลาดหุ้นมันเป็นเรื่องผลประโยชน์อะมันเลยพูดยากพอเราพอพอเขาเชียร์ผิดเราบอกมึงเลวพอเขาไม่เชียร์บอกไอ้เหี้ยหวงวิชา สมมุตินะฮะผมก็เลยงงว่าเออเว้ยไอ้ วี ไอ รุ่นเก่าๆพอมันไม่บอกหุ้นเราบอกมึงห่วงวิชาพอมันบอกหุ้นมึงเชียร์อีกแล้วคือจริงๆอ่ะผมว่าเชียร์หุ้นเป็นเรื่องดีสำหรับผมนะเชียร์แล้วเราไปวิเคราะห์ต่อว่าเขามองยังไงแล้วเราเห็นด้วยหรือเปล่าไม่ใช่ว่า อยู่ๆมานั่งคิดกันเองมันคิดได้ทุกคนหรือเปล่ามันก็คิดไม่ได้ถูกไหมคือถ้าเขาบอกประเด็นมาแล้วเราไปตรวจสอบว่าจริงมั้ยวะเขาบอกเรตติ้งมันเพิ่มเรื่อยๆมันจริงไหมวะเอาไม่จริงเราก็ทิ้งไปถูกไหมคือถ้าเขาบอกยางพาราจะขึ้นเรื่อยๆจริงหรือเปล่าพอยางพาราไม่ขึ้นเราก็เลิกไปแต่ถ้ายางพาราราคาขึ้นเฮ้ย มีมูลไว้นึกนึกภาพออกไหมฮะคือมันมันเหมือนว่าอย่าเพิ่งไปมองอะไรที่มันเป็นร้ายบวกหรือลบอย่างเดียวอะทุกคนมันมีหลายด้านอะ เออจริงๆก็ไม่ใช่เป็นคนดีนะแต่ว่าแต่ว่าพูดความจริงว่าผมว่าชอบคนเชียร์หุ้นใครมาเชียร์หุ้นผมผมโคตรชอบเลยผมก็ไม่ค่อยซื้อแต่ผมชอบฟังยังไงวะมันดียังไงแล้วเราก็กลับไปนั่งอ่านมันเหมือนว่า มีคนเล่าเนื้อเนื้อให้เราอะ เราไม่ต้องไปนั่งอ่านโอ้โหบางทีมันนั่งอ่านแบบ อ่านอ่านทั้งวันทั้งคืนเพื่อจะหาแค่นี้แต่เขาเล่าให้ฟังแล้วเราไปเปิดงบดูนิดเดียวเออจริงด้วยว่ะเอ้ยแม่งไม่จริงว่ะเราก็ไม่ซื้อคือยังไงลงทุนหุ้นมันก็ต้องตัดสินใจกันเองมันจะไปแบบโหเราจะรวยด้วยคนอื่นมันเป็นไปไม่ได้อะเราต้องรวยด้วยตัวเองอะแต่มันสามารถจะอย่าง อย่างกลตอย่างเงี้ยบอกว่าห้ามเปิดเผยข้อมูลเนี่ยผมก็ผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะผมอยากให้ใครไป company visit ก็เปิดเผยข้อมูลไปเลยมึงถ่าย Facebook Live ไปเลยคือถ้ามึงมึงได้ข้อมูลอะไรเอาให้ทุกคนได้พร้อมกันอะเอาไปเลยเปิดเผยกันให้เต็มที่นึกออกไหมคือคุณมีโปรเจกต์อะไรไม่งั้นผมมาชวนพี่ร่วมหุ้นสมมุตินะอันนี้เราลืมเรื่องตลาดหุ้นก่อนผมชวนพี่เริ่มร่วมหุ้นเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหมอพี่ผมจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวพี่ถามผมบอกว่ากี่สาขาผมยังบอกพี่ไม่ได้ <laughs> ผมยังบอกพี่ไม่ได้และสูตรก๋วยเตี๋ยวมึงอร่อยไหมอันนี้เป็นความลับ ทางการเขาห้ามไว้ พี่บอกไม่ได้แต่พี่จะหุ้นไหมพี่บอกกูจะหุ้นกับมึงได้ยังไงเนี่ยก็มึงไม่บอกอะไรกูเลยถูกไหมจริงๆผมต้องบอกพี่แล้วจะจริงไม่จริงพี่ต้องไปวิเคราะห์เองถูกปะนี่คือหลักการลงทุนเช่นผมบอกว่าก๋วยเตี๋ยวผมแม่งโคตรอร่อยเลยพี่เนี่ยทั้งเส้นเนี้ยไม่มีใครทำอร่อยกับผมพี่ก็ต้องไปลองชิมดูว่าจริงไหมวะของมันอร่อยที่สุดจริงมั้ยวะเออกินมาเออของมันอร่อยจริงเว้ยแม่ง after you แห่งก๋วยเตี๋ยวชัดๆมันคือ after you ในวงการก๋วยเตี๋ยวชัดๆเพราะนั้นอ่าอย่างนี้เราก็พิจารณาได้แต่ไม่ใช่ไม่ให้เขาพูดอะไรเลยมันควรจะพูดแต่ทุกคนควรจะรู้พร้อมกันเพราะเพราะเมื่อไหร่ที่รายย่อยไม่รู้อะรายใหญ่ก็ยังรู้ นึกภาพออกปะมันก็ยังรู้กันอยู่ดีอะแต่เราก็จะเสียเปรียบมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาจะโปร่งใสเขาต้องพูดแล้วทุกคนรู้พร้อมกันอะเราเชื่อไม่เชื่อไปคิดกันเองถูกไหมเขาจะบอกเขาจะไปหมื่นล้านแสนล้านจะขยายกิจการไปเท่าไหร่เรื่องของเขาสิเขาก็พูดไปเราก็ไปตรวจสอบเราก็ไปดูประวัติเขาไอ้นี่มันเคยพูดมาแล้วมันจริงไหมวะจริงกี่ครั้งไม่จริงกี่ครั้งแล้วเราจะตัดสินใจยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับใครมีคำถามอีกครับอ่าเชิญเลยครับ
คล้ายกับเรื่องก๋วยเตี๋ยวนะเมื่อกี้นี่ที่อาจารย์ยกตัวอย่างที่ Tpoly พบพบซ้ายมือ ว่าไอ้ผู้ตรวจเนี่ยเขามีโน้ตไหมที่ออกมา quarter สาม ก็มี quarter สี่เพราะอะไรต่างๆ
ไม่มีครับ เพราะว่าเขาให้ตั้งไงครับ ถ้าเขาจะมีโน้ตเนี่ยเขาจะต้องไม่ตั้งครับ สมมติว่าผู้บริหารไม่ให้ตั้งอ่ะเขาจะมีโน้ตบอกว่า แสดงความเห็นอย่างมีข้อสังเกต เพราะเขาไม่รู้จะทำไง แต่ถ้ามันออกมาขาดทุนเป็นประวัติการเขาไม่ต้อง เขาไม่ต้องเขียนโน้ตอะไรแล้วพี่ พี่อ่านตรงๆพี่ก็ตกใจละ ถ้าเขาโน้ตมาก็ตกใจหนักขึ้น คือถ้าเกิดมันออกมาหมดอ่ะมันไม่ต้องมีโน้ตอะไรแล้วไง พอผู้ตรวจสอบเขาบอกเขาทำ